Hello everyone สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มีอยู่กับเคโกะ ก็ห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้เคก็ จะกลับมาอัดเกมในวันที่ว่างแล้วกัน ก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กัน กับเกมเล่นบนเว็บนะคะ เคไม่แน่ใจว่าเคจะอ่านชื่อเว็บถูกไหม ก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะมีลายน้ำขึ้นมาในหน้าเกม ซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Smiling Mask Man นะคะ ซึ่ง เคจำคำโปรย ของเกมไม่ค่อยได้ เอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เนื้อหาต่อไปนี้มีภาพรุนแรง เลือด อวัยวะภายใน โปรดใช้วิจารณญาณในการเล่นเกม คุณตื่นขึ้นมาในห้องนอนของคุณด้วยความงัวเงีย เออกี่โมงแล้วนะเนี่ย คุณมองไปที่นาฬิกาในห้องของคุณ มันบ่งบอกว่าเป็นเวลา7 โมงเช้า ก็ยังดีมีเวลาเตรียมตัวไปทำงานที่คาเฟ่ อันนี้ฉันไปทำอะไรก่อนดีนะ หวังว่าตัวละครจะเป็นผู้หญิง <laughs> อยากพากย์เสียงผิด ตอนเช้าก็ห้องน้ำแล้วกัน แน่นอน ตอนเช้าต้องอาบน้ำและทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำให้เสร็จก่อนที่จะออกไปทำธุระอย่างอื่น การอาบน้ำในตอนเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เอาล่ะ ได้เวลาทำอาหารเช้ากินแล้ว โอเคไปที่ห้องครัว คุณเข้ามาในห้องครัวและสิ่งที่คุณเห็นเป็นอันดับแรกคือ ขนมปังทาเนยกับนมช็อกโกแลตร้อนๆ คุณทำอาหารตอนเช้าอย่างเพลิดเพลิน ฝีมือในการทำอาหารของคุณก็ไม่ได้แย่ เพราะคุณเป็นพนักงานในร้านคาเฟ่ อืม แต่ก็ทำอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย คุณกินอาหารที่เพิ่งทำเสร็จ ทำเองกินเองนักเลงพอ <laughs> เอาล่ะ ถึงเวลาที่ต้องออกไปทำงานแล้ว ออกประตู ข้างนอกเนี่ย บรรยากาศสดใสดีจังเลยนะ เสียงรถเสียงคนเดินคึกคักดีจริงๆ หืม จู่ๆคุณก็รู้สึกหน้ามืดตามัว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกลืมตาไม่ค่อยขึ้นเลย เอ๊ะ คุณตกใจกับภาพหลอน ฉันหลับไม่พอหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นภาพหลอนอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เพียงชั่วครู่เดียว คุณก็มาอยู่ในอีกมิติหนึ่งในพริบตาซะแล้ว อะไรกันเนี่ย ทำไมทิวทัศน์ถึงเป็นแบบนี้ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า คุณตบหน้าตัวเอง โอ๊ย นี่มันของจริงนี่นา รอบๆตัวของคุณบิดเบี้ยว ดูเละไปหมด ในบรรยากาศชวนขนลุกขนพองจนคุณเริ่มเสียสติ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณวิ่งเตลิดไปทั่วและตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครตอบ มีแต่เสียงลมหนาวชวนให้คุณขนลุกเท่านั้น ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณตะโกนสุดเสียงจนคอแห้ง คุณกระพริบตาอยู่ครู่หนึ่ง สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของคุณกำลังจ้องมองมาที่คุณ คุณอึ้งไปสักพักใหญ่และเริ่มที่จะสั่นกลัวชายแปลกหน้าที่จ้องมองคุณด้วยสายตาหวาดกลัว สายตาที่น่าหวาดกลัว อย่านะ อย่าเข้ามา คุณตะโกนและกรี๊ดสุดเสียง โอ้ ฉันทำให้เธอกลัวเหรอ เขาจ้องมองมายังคุณ เอ๊ะ คุณมองที่เขา อย่าเข้ามาใกล้นะ แต่ยังไงซะคุณก็ยังกลัวเขาอยู่ดี เฮ้ รู้อะไรมา ฉันไม่ได้อยากจะทำร้ายเธอหรอกนะ ฮะ นายคือใครเนี่ย ทำไมนายต้องใส่หน้ากากตลกตลกชวนขนลุกนั้นด้วยล่ะ คือกัสก็ไม่ได้อยากใส่หรอกนะ เรื่องมันยาวน่ะ เอาตามตรงมันก็นานแล้วล่ะที่ไม่มีใครผ่านมาแถวนี้น่ะ โอ้ แต่เธอดูน่ารักน่ากินดีเหมือนกันนะเนี่ย โธ่ไปแกล้งเขาอีก บ้าอะไรเล่า หรือนายจะกินฉันจริงๆน่ะ เอ้ย ไม่หรอก โหเพลง ฉันชื่อกัสนะยินดีที่รู้จัก กัสเหรอ ทำไมชื่อแปลกจัง แปลกตรงไหน กัสก็ชื่อปกตินะ กัสก็ดูปกติดีนี่นะ ใช่ดูปกติ เขาเป็นคนที่ดูแปลกจริงๆ งั้นเหรอ <coughs> คุณไอออกมา เพราะคุณวิ่งเตลิดไปทั่วและตะโกนขอความช่วยเหลือแบบนั้น ใครจะไม่เสียงแหบบ้างล่ะ โอ้ เธอคงหิวน้ำสินะ หลังจากนั้นกัสก็ยื่นน้ำให้คุณดื่ม หืม อะไร ฉันไม่รับของจากคนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันหรอกนะ อ๋อ งั้นเหรอ งั้นก็จะดื่มให้เธอดูก่อนก็ได้นะ กัสถอดหน้ากากแล้วดื่มน้ำเข้าไป เออ ก็เรียกว่านายนะตัวละครเราจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่ภาคผู้หญิงมาขนาดนี้แล้วก็เป็นผู้หญิงต่อไปแหละ คุณได้เห็นหน้าภายใต้หน้ากากของเขา ว้าว หน้าตาดีดิพ่อหนุ่ม เป็นผู้ชายหรือเปล่าครับ ชื่อมันก็ดูผู้หญิงก็ได้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวก็ยกดื่มแล้วนะ พอยกดื่ม แล้วก็ กลืนลงไป เอ้า ดื่มสิ นายดูหน้าตาดีนะเนี่ย โอ้ โทษที ต้องใส่หน้ากากกลับไปตำแหน่งเดิม โอ้ไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ ตายแล้วตายแล้ว เกือบลืมสนิทเลย แต่เมื่อกี้นายถอดหน้ากากก็ดูดีกว่าไม่ใช่หรอ จะใส่ทำไมเล่า กัดบอกแล้วไงว่าเรื่องมันยาวน่ะ ถอดเถอะนะ ไม่ ได้โปรด ไม่ ก็ได้ <laughs> กัดหัวเราะออกมาเบาๆ อะไรกัน รู้สึกจะหมั่นไส้ไอ้หมอนี่ยังไงก็ไม่รู้สิ แล้วว่าแต่ มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย คุณถามกัด อ๋อ เรื่องนั้นเหรอ กัดก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกนะว่าเธอมาที่นี่ได้ยังไง แต่เธอน่าจะเดินไปทางถนนสายจุดๆๆสินะ นาย หมายความว่ายังไงอ่ะ ก็ถนนสายเนี่ยเป็นถนนอาถรรพ์ ใครที่เข้ามาก็ไม่รอดสักคน ที่พวกเขาเข้ามาได้อาจจะเป็นเพราะเป็นผู้ถูกเลือกก็ได้ ฉันหมายถึง ผู้ถูกเลือกให้มาติดอยู่ที่นี่น่ะนะ แต่ไม่เป็นอะไร ก็จะพาเธอออกไปเอง จริงอ่ะ อืม จริงสิ ถ้างั้นขอร่วมทางด้วยละกันนะ แต่ ไม่มีปัญหา ก็จะช่วยเธอหาทางออกไปเอง แต่มันคงจะอีกไกลเลยล่ะ ฮะ ว่าไงนะ อีกไกลเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่ อีกไกลเลยอะนะ คงจะไม่ใช่ตอนนี้สินะ คุณเริ่มหมดหวัง แต่ยังไงซะฉันก็ไม่มีทางเลือก ว่าไงสรุปจะไปกับกัสมา อืม ไปสิ ฉันเชื่อนายแบบ100%เลยอะนะ แค่มากลัวนะ กูไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่อ่ะ ไม่ต้องห่วงก็จะปกป้องคุ้มครองเธอเอง ไม่ว่าจะที่ไหนกัสจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ ท่าทางของกัสดูจะเป็นมิตร ก่อนไปมีคำถามอยากจะถามมา ถามอะไรดี ทำไมถึงใส่หน้ากาก ไปกับกัสตอนนี้เลยไม่ถามดีกว่า กัสเป็นตัวอะไร ทำไมกัสถึงอยู่ที่นี่ ไปกับกัสเลยก็น่าจะไม่น่าได้ถาม กัสเป็นตัวอะไร กัสดูจะเป็นคน ทำไมถึงใส่หน้ากากกับทำไมถึงจะมาอยู่ที่นี่ ถามว่าทำไมถึงจะมาอยู่ที่นี่แล้วกัน ทำไมถึงอยู่ที่นี่ คิดไปเองหรือว่ากัสเริ่ม ยิ้มกว้างขึ้น ถ้าถามว่าทำไมกัสถึงมาอยู่ที่นี่ กัสไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หน้าที่ของกัสคือส่งคนออกจากที่นี่ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม แต่พวกเขาวิ่งหนีกัสอะสิ กัสเลยปล่อยพวกเขาไป แต่หลังจากนั้นสุดท้ายพวกเขาก็ไม่รอดจากมิติแห่งนี้ ต่อไปมีคำถามอีกมา ทำไมกัสใส่หน้ากาก เรื่องนั้นน่ะเหรอ กัสเป็นคนควบคุมสีหน้าไม่เก่งนะมันอาจจะทำให้คุณตกใจกลัว ฉันเลยเอาหน้ากากมาใส่แทนอ่ะ ไม่ต้องใส่จะดีกว่านะกัสเลยหล่อมาก แล้วมันก็คือกฎของกัสเหมือนกัน ว่าถ้าถอดคือพลาดมากๆเลยล่ะ ในการควบคุมสีหน้าของกัสมันไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ ฉันก็เลยจะเปลี่ยนสีหน้าอย่างอื่นที่ไม่ใช่อารมณ์ของตัวเอง อย่างเช่น กัสทำสีหน้าปกติไม่มีอารมณ์โกรธมันก็จะกลายเป็นสีหน้าโกรธ นั่นแหละเหตุผลละ เข้าใจได้ แต่เธอคงเป็นคนที่โชคดีที่ได้เห็นหน้าของกัสนะนะ งั้นถอดหน่อย ก็ยังไม่อยู่ดี ก่อนไปมีคำถามอีกมา กัสเป็นตัวอะไรกันนะ จริงๆแล้วกัสก็ไม่ใช่คนที่ติดอยู่ที่นี่อะไรทำนองนั้นหรอกนะ อ๋อ กัสมีเขาใช่ไหม เห็นเป็นคนปกติ กัสแค่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่นี่ในมิติแห่งนี้ แต่กัสไม่ใช่คนหรอกนะ กัสน่ะจริงๆแล้วไม่มีความรู้สึกหรอกนะ แต่เมื่อมีคนหลงเข้ามา กัส ก็รับความรู้สึกของพวกเขาและเลียนแบบมาจนถึงทุกวันนี้ โอ้อ่านผิดลิ้นพันอะไรก็ไม่รู้ ก็จะบอกให้รู้แค่นี้แหละ ก่อนไปมึงพาบิ๊กมา ไม่มีละไปเลย เอาล่ะ งั้นไปกันเถอะ เป็นตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองจะมีจีบแบบจริงจัง อาจจะสร้างมาเรื่อยๆ แค่อยากลองทำ อือฮึ ดูเหมือนเกมจะจบแค่ตรงนี้แหละนะ ค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะที่ เขายังไม่ทำภาคต่อออกมาน่ะ แต่ เกมนี้เพิ่งจะทำจบมาเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมก็ อาจจะกำลังทำต่ออยู่ก็ได้ ยังไงก็ ถ้าเคเห็นว่าภาค 2 มันลงมาแล้วเคก็จะเล่นอย่างแน่นอนเพราะเครู้สึกว่าการ์ดหล่อและน่ารักมากเลย <laughs> เอาล่ะสำหรับยังไงสำหรับวันนี้เนี่ยเคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากดูเคเล่นเกมอะไรอีกก็ พิมพ์บอกได้เลยเคจะไปหามาเล่นให้ ถ้า อัดแล้วมันไม่กระตุกอะนะ จริงๆก็เตรียมกำลังจะ ใส่โมเดล VTube มาอยู่แต่ใส่แล้วกระตุกรัวๆเลยก็เศร้ามาก แต่ไม่เป็นอะไร ก็อัดเกมได้แค่นี้ก็โอเคแหละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ See you บ๊ายบายค่ะ